ทิวเขาเขียวครึ้มทอดแนวยาวเหยียด หมู่ไม้ใหญ่น้อยขึ้นเบียดกันแน่น มองดูไกลๆดังดอกกระหล่ำปลี ความหนาแน่นของป่าดิบชื้น ทำให้ขุนเขาแลดูขรึมทะมึน สีเขียวของต้นไม้ดูเข้มคล้ำลึกลับ ยิ่งเพ่งมองลึกเข้าไป ยิ่งก่อให้เกิดความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นใจ เหมือนมีสิ่งเร้นลับมืดมนอนธการแอบแฝงอยู่ในความมืดสลัวนั้น จากเชิงเขาที่เป็นป่าลุ่มต่ำ พื้นดินส่วนใหญ่เป็นลาดเนิน ไล่สูงขึ้นไปถึงส่วนยอดที่สูงลิบลิ่ว มีไอหมอกลอยเรียปกคลุมอยู่แทบตลอดเวลา ภายใต้ผืนป่าที่แลดูแน่นทึบจากที่ไกลๆนั้น มีทางฝุ่นลูกรังแคบๆและรกเรื้อเป็นบางตอน คดเคี้ยวผ่านไปตามใต้ร่มไม้ใหญ่ บางตอนเส้นทางนี้ก็ไต่สูงขึ้นไปบนสันเนินสูง และบางตอนก็ไต่ลัดเลาะลงต่ำจนถึงหุบห้วย ซึ่งถ้าเป็นหน้าน้ำเส้นทางนี้ก็จะขาดหายไปใต้สายน้ำป่า ต่อเมื่อหน้าแล้งมาเยือนจึงจะเป็นเส้นทางขึ้นมาอีกครั้ง ริมทางช่วงหนึ่งตรงเชิงเขา มีกระท่อมมุงแฝกเก่าโทรมแทรกอยู่ในดงไม้ หน้ากระท่อมเป็นลานดินกว้างจรดพื้น กระท่อมที่เป็นไม้ไผ่สับฟาก มีริ้วเนื้อเค็มแขวนตากไว้เป็นราว หลังกระท่อมออกไปเป็นพื้นลาดต่ำลงสู่ลำห้วย หน้าแล้งน้ำน้อย เจ้าของกระท่อมต้องขุดดินทรายก้นบ่อดักน้ำไว้ใช้ แต่ถ้าเป็นหน้าน้ำจะมีน้ำขุ่นข้นเปี่ยมฝั่ง คนเดินป่าที่ใช้เส้นทางสัญจรผ่านย่านนี้ ทั้งรถซุงของบริษัททำไม้ที่จะวิ่งเฉพาะหน้าแล้ง พรานป่าล่าสัตว์ หรือพวกหาของป่า ต่างรู้จักลุงย้อยเจ้าของกระท่อมเป็นอย่างดี ลุงย้อยอายุเกือบ60แล้วอยู่กับเมียอายุคราวลูก แต่ก็เรียกกันว่าป้าแมน สองคนผัวเมียเคยเป็นคนของบริษัททำไม้มาก่อน เป็นลูกจ้างเขานานไปก็เบื่อ จึงลาออกมาปลูกกระท่อมอยู่ริมทางในดงลึกเชิงเขาวง อาชีพของสองผัวเมียคู่นี้ จะว่าเป็นพรานก็ไม่เชิง เพราะลุงย้อยมีปืนแก๊ปคู่มือกระบอกเดียว ปกติแกไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่น แต่เมื่ออดอยากจริงๆถึงจะออกหายิงเก้งบ้างหมูบ้างมากิน อยู่กันแค่สองคน ได้หมูมาตัวหนึ่งก็กินไม่หมด เลยทำเนื้อเค็มไว้ขาย ส่วนมากแล้วอาหารเนื้อของแกจะเป็นพวกเม่นชะมดและอีเห็นมากกว่า โดยใช้แร้วและกับดัก ได้ตัวหนึ่งก็กินกันไปหลายวัน ที่จริงแล้ว แกไม่ได้สนใจจะทำมาหากินอะไรนัก เพราะรายจ่ายจริงๆมีเพียงข้าวสารเท่านั้น อย่างอื่นก็หาเก็บของป่ารอบบ้านกิน แม้แต่ข้าวสาร บางทีพวกขับรถซุงก็มักหามาฝาก เพราะความมีอัธยาศัยดี ใครผ่านไปผ่านมาหิวข้าวหิวน้ำ ลุงย้อยมีบริการให้กินฟรี แม้กระทั่งเหล้าที่แกต้มไว้กินเอง ด้วยเหตุนี้คนที่ผ่านป่าแถบนี้จึงมักมีของฝากติดไม้ติดมือมาฝากแกเสมอ โดยเฉพาะพวกล่าสัตว์ ที่มักจะเตรียมเสบียงอย่างดี เวลาจะกลับใช้ไม่หมดก็ยกให้ลุงย้อย บ้านของแกจึงมักมีของดีๆไว้อวดแขกเสมอ ในยามหน้าแล้ง บ้านลุงย้อยมักไม่ค่อยเหงา เพราะจะมีผู้ผ่านมาแวะพักอยู่เรื่อย พวกขับรถซุงบ้าง พนักงานตีตราไม้บ้าง ชาวบ้านหาของป่าบ้าง บางทีก็เป็นพวกพรานเมืองกรุงแวะเข้ามาเที่ยวล่าสัตว์ ไม่ว่าใครจะไปใครจะมาลุงย้อยแกยินดีต้อนรับทั้งนั้น ค่ำมืดลงบ้านแกจึงไม่ค่อยจะเงียบเหงา วงเล่าที่ชานบ้านจะตั้งขึ้นตั้งแต่ยังไม่มืด ใครผ่านมาก็แวะกิน มีอะไรก็กินกันไป ใครติดอะไรมาก็เอามาแบ่งกันกินใครไม่มีอะไรมาเลยก็กินได้ วันไหนไม่มีใครผ่านมาแกก็นั่งกินของแกคนเดียว จากเย็นย่ำจวบจน2 ทุ่มก็ได้ที่แล้วแกจะเมาอ้อแออยู่คนเดียว คนที่ผ่านบ้านแกเลย2 ทุ่มไปแล้วจะรู้กันว่า ลุงย้อยเมาจนลิ้นไก่สั้นเรียบร้อยแล้ว แต่หลังจากหมดหน้าแล้งล่วงเข้าหน้าฝน หนทางในป่าเริ่มจะรกทึบและเปียกแฉะเละเทะเป็นโคลนตม ช่วงที่ผ่านลงลำห้วย บางทีน้ำป่าท่วมสูง จนกระทั่งรถซุงก็ไม่สามารถผ่านได้ และเมื่อนั้น บ้านของลุงย้อยก็จะโดดเดี่ยวอ้างว้างอีกครั้ง เพราะในรัศมี 20 กิโลเมตรของป่ารอบๆไม่มีบ้านเรือนของใครอีก ดูๆแล้วไม่น่าจะอยู่กันได้ เพราะป่าก็รกทึบ สัตว์ร้ายอย่างช้างเป็นโขลง เสือก็ทิ้งร่องรอยไว้ไม่ไกลจากบ้านของแกนัก หมีควายที่อารมณ์ไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอย แล้วยังหมาในที่เผลอเป็นไม่ได้ เจอเป็นฝูงบางทียังทำท่าจะรุมล้อมเอาด้วย ทั้งนี้ไม่ต้องพูดถึงไข้ป่า ยามฝนชุกๆยุงชุมมาก ใครผ่านเข้ามาไม่แคล้วโดนไข้ป่าเล่นงานตายไปก็ไม่ใช่น้อย แต่ลุงย้อยกับเมียก็อยู่กันมาเป็นปกติดี นั่งกินเหล้าจนค่ำมืดทุกเย็น ไม่เห็นยุงก้นปล่องจะมาทำอะไรแก เสือสางที่ว่าดุร้ายก็ไม่เห็นมาคาบไปกิน ลุงไม่กลัวมั่งหรือไงเสือนะ พวกที่นั่งกินเหล้าเคยถาม ไอ้กลัวมันก็กลัวมั่งเหมือนกันแหละ ลุงย้อยว่า แต่เราก็อยู่ในบ้านของเราไม่ได้ไปหาเรื่องกับมันก่อนมันจะมาทำอะไร แล้วช้างล่ะ ตั้ง 2-3 โขลงบนเขาวงนั่น มันไม่ลงมารบกวนบ้างหรือลุง ทำไมจะไม่ลง ดึกๆเขาก็ลงมาเรื่อยแหละ ถังน้ำฝนของข้าตั้งไว้ข้างบ้าน ลุงย้อยพูดแล้วชี้มือไปที่ถังน้ำขนาด200 ลิตรเรียงเป็นแถว เขาก็มาเตะเล่นกันสนุกไปเลย ข้าก็บอกเขาดีๆว่า เจ้าพ่อจะมาเล่นอะไรก็เชิญเลย อย่ามารื้อบ้านลูกช้างก็แล้วกัน เขาก็ไม่เคยทำอะไร บางทีเดินผ่านเฉียดจนกระท่อมสั่น ข้ามองไปเจอตาเขาเข้าก็จ้องกันเฉยๆ แล้วเขาก็เดินไป คนฟังได้ยินแล้วต้องเชื่อทุกคน เพราะรอบบ้านแกรอยตีนช้างเป็นเทือก ทั้งๆที่ช้างเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างซุกซนชอบรื้อหลังคาชาวไร่ชาวป่า แต่บ้านลุงย้อยไม่เคยโดนสักที ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อที่แกเรียกมันว่าเจ้าพ่อ คิดแล้วก็ไม่เสียหลาย สาเหตุหนึ่งที่แกอยู่มาได้ อาจจะเป็นเพราะแกให้เกียรติสัตว์ป่าทุกตัว อยู่อย่างเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นศัตรู ดูดูแล้วพอจะพูดได้ว่าแกก็เป็นนักอนุรักษ์คนหนึ่งเหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่งที่มีผู้สงสัยกันอยู่เรื่อยคือไข้ป่า มาลาเรียแถบนี้รุนแรงมาก มีคนเข้ามาแล้วเป็นไข้ป่าตายนับไม่ถ้วน แต่ลุงย้อยกับเมียไม่เห็นเป็นอะไร มาใหม่ๆก็เอาเหมือนกัน แต่อาศัยเหล้านี่แหละ ข้ากินมันทุกวัน ตกเย็นก็เมาแล้ว ไข้ป่ามันคงไม่อยากจับคนขี้เมามั้ง เรื่องแปลกอีกอย่างคือเคยมีคนเตือนแกเรื่องไข้ป่าเหมือนกัน แต่คนที่เตือนมักจะกลับไปเป็นไข้ป่าตายทุกคน ส่วนลุงย้อยก็ยังนั่งกินเหล้าอยู่เหมือนเดิม หน้าแล้งปีนั้น เลยจากกระท่อมของลุงย้อยไปไม่ไกลนัก มีชาวไร่กลุ่มหนึ่ง 5-6 หลังคาเรือน พากันเข้ามาปลูกสร้างกระท่อมอยู่ พวกนี้เป็นนักสร้าง เข้ามาไม่ทันไรก็ถางป่าเตียนไปหลายไร่เตรียมลงพืชพันธุ์หลายชนิด ค่ำคืนก็ออกล่าสัตว์ เสียงปืนมักจะลั่นขึ้นกลางป่าเป็นประจำ ลุงย้อยค่อนข้างอึดอัดกับคนพวกนี้ แต่ความที่เป็นคนใจกว้าง ป่าก็ออกกว้างขวาง ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แกจึงอยู่กันเงียบๆกับเมียเหมือนเดิม อยู่กันไม่กี่วันแกก็กลายเป็นที่พึ่งของคนกลุ่มนี้ไป ใครเดือดร้อนก็วิ่งมาหาแก เดี๋ยวโดนต่อหลุมเดี๋ยวจงอางไล่เดี๋ยวเสือเดินผ่านบ้าน บางคืนก็โดนช้างรื้อหลังคา บางทีลุงย้อยก็นึกสมน้ำหน้า เพราะแกอยู่ของแกมาเงียบๆสัตว์ร้ายก็ไม่เคยมารบกวนอะไร แต่พวกนี้มันไม่เคยเคารพสถานที่เที่ยวไล่ล่าสัตว์ยิงปืนจนป่าแตก สมควรที่จะโดนสั่งสอนบ้างหรอก ไม่ถึง2 เดือนเพียงฝนในป่าเริ่มตกประปรายเท่านั้น ในหมู่ผู้มาใหม่ก็มีคนเป็นไข้ป่าตายไป2 คนแล้ว ที่เหลือก็เริ่มถอดใจไปตามๆกัน ปัญหาใหญ่ที่พวกนี้แก้ไม่ตกก็คือ ช้างป่าชอบลงจากเขาตอนดึกๆมารื้อหลังคากระท่อมประจำ ทั้งๆที่โดนพวกนี้ยิงด้วยลูกซองแต่มันก็ไม่กลัวกลับจะกวนหนักขึ้นด้วยซ้ำ ลุงย้อยก็ได้แต่ห้ามว่าอย่าไปยิงเขา แต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ พวกนี้เห็นช้างเป็นต้องยิง แม้ลูกซองจะไม่ทำอันตรายมันมากนัก แต่มันก็โดนเจ็บไปบ้างเหมือนกัน กลางดึกคืนหนึ่ง ช้างโขลงนั้นก็ลงมาจากเขาเหมือนเคย ไม่รู้เป็นเคราะห์กรรมของใคร ชาวบ้านในกลุ่มคนหนึ่งเกิดไปยิงลูกช้างในโขลงจนสาหัส แม่ของมันต้องพยุงกลับเข้าป่าไป รุ่งเช้าทุกคนต่างพากันสะใจ ที่เห็นร่องรอยเลือดของช้างเจ็บ และลักษณะการพยุงกันกลับเข้าป่า ต่างคิดว่าต่อไปนี้มันคงจะไม่กล้าลงมากวนอีกแล้ว มีแต่ลุงย้อยกับเมียเท่านั้นที่นั่งปรับทุกข์กันว่าไม่น่าไปทำเขาเจ็บ คอยดูเถอะอะไรจะเกิดขึ้น และเพียงอีก2 คืนถัดมาเท่านั้น เวลานั้นเป็นช่วงกลางดึก ทุกคนกำลังหลับไหล อากาศเยือกเย็นหลังฝนตกใหม่ๆ ป่าใหญ่ตกอยู่ในความเงียบสงัดและมืดมิดไปทุกหนทุกแห่ง จู่ๆเสียงช้างก็ร้องกันลั่นสนั่นป่า เสียงมันตะเบงเซ็งแซ่ด้วยความโกรธจัด แล้วก็มีเสียงปืนลั่นขึ้นถี่ยิบ ติดตามมาด้วยเสียงคนร้องโหยหวนแว่วมาไกลๆ ไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบสงัดอีกครั้ง รุ่งเช้าลุงย้อยกับเมียเดินดูซากความเสียหายด้วยใจหดหู่ สิ่งที่เคยเป็นบ้านเรือนของพวกนั้น บัดนี้คือกองเศษไม้แตกหัก มีเลือดและเนื้อหนังของมนุษย์ปะปนอยู่ทั่วไป ส่งกลิ่นคาวคลุ้งแทบอาเจียน น่าอนาถแท้ ไม่มีใครเหลือรอดเลยแม้แต่คนเดียว มารับฟังกันต่ออีกเรื่องหนึ่งครับ ในชื่อเรื่อง ดงตะเคียน ทางลากไม้เส้นนั้น ลดเลี้ยววกวนไปในป่าสูง เลยจากหมู่บ้านเล็กๆออกไปอีก10 กว่ากิโลเมตร ก็ถึงบริเวณลานกว้างใหญ่ เป็นที่รวมหมอนไม้ของบริษัทที่ได้รับสัมปทานทำไม้ในเขตนี้ ลาดกระทิง ชื่อนี้บ่งบอกความยิ่งใหญ่ของป่าดง เลยจากกระท่อมโกโรโกโส 2-3 หลังออกไป มีรถบรรทุกซุงหน้าเบนซ์รุ่นสงครามโลก จอดเรียงรายอยู่หลายคัน คันหนึ่งมีสาลี่เก่าๆคานเสาเป็นไม้แดงทั้งต้น ท่าทางยังใช้การได้ดีจอดอยู่ เลยจากย่านนี้ออกไป ล้วนไม้ซุงขนาดใหญ่ที่วางเรียงหมอนอยู่มากมายเหลือขนานับ ซุงที่นี่มีไม้แทบทุกประเภท แดง ตะเคียน มะค่า ประดู่ ตะแบก และที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือไม้ยาง ลำต้นของมันขนาดวางนอนแล้ว คนไปยืนเทียบชูมือจนสุดแขนยังไม่พ้นลำต้น พูดกันจริงๆแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางของมันกว่า2 เมตรขึ้นไป ไม้ใหญ่ขนาดนี้ต้องตัดสั้นมากไม่งั้นบรรทุกรถไม่ไหว รถซุงที่ว่าแข็งแรงที่สุด บรรทุกซุงพวกนี้ได้ครั้งละต้นเดียวและยาวเพียง4 เมตรเท่านั้น ขนาดนี้ก็รอกขึ้นสาลี่กันแทบตายกว่าจะลากขึ้นรถได้ ที่รวมหมอนลาดกระทิงนี้เป็นจุดนัดพบของคนในป่าและคนที่จะเข้าป่า ทุกวันจะมีรถจิ๊บวิลลี่บ้างจิ๊บหน้ากบบ้างบางทีก็นิสสันแพทรอล จอดรอจะเข้าป่า หรือไม่ก็เพิ่งขยกออกมาจากป่า เส้นทางที่เป็นลูกรังสีแดงนั้นเป็นฝุ่นละเอียดยิบ ยามรถวิ่งผ่านไปมา ก็ตะกุยฝุ่นขึ้นฟุ้งไปถึงยอดตะแบกสองข้างทาง เลยจากลาดกระทิงไปไม่ไกลลูกรังก็หมด เส้นทางที่เหลือเป็นเส้นทางลากไม้ในป่าที่ผ่านไปบนดินทรายละเอียด บางทีก็มีลูกรังปนหินแทรก ยามแล้งอย่างนี้ ต้นไม้ใบหญ้าสองข้างทางล้วนมีฝุ่นจับเขรอะจนแทบหาสีเขียวไม่พบ แต่ถ้าเป็นหน้าฝน ซึ่งฝนในป่าจะมาเร็วกว่าปกติ เพียงหลังสงกรานต์ก็เริ่มมีแล้ว และแค่เดือน 6หรือปลายเดือนเมษายนฝนในป่าก็ตกแทบจะทุกบ่ายหรือค่ำ เจอฝนเข้าไปเพียงครั้งสองครั้ง เส้นทางที่เป็นฝุ่นลูกรังนี้ก็เละเทะกลายเป็นโคลนตมทันที แรกๆรถขับเคลื่อน4ล้อก็พอผ่านได้ รถบรรทุกซุงในป่านี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อทั้งนั้น แค่2ล้อไม่สามารถทะยานขึ้นจากหุบห้วยหรือเนินสูงได้ แต่ถึงจะขับเคลื่อน4ล้อก็ตาม ฝนลงหนักจริงๆก็หมดสิทธิ์วิ่ง เส้นทางที่รถเลี้ยวผ่านป่าลุ่มต่ำแทบจะกลายเป็นลำคลองดีๆนี่เองและเมื่อนั้นการคมนาคมระหว่างในดงกับภายนอก ทำได้เพียงอย่างเดียวคือเดิน ทางลากไม้ในป่านี้มีทางแยกซอยออกไปหลายเส้นทางด้วยกัน แล้วแต่ความหนาแน่นของไม้ใหญ่ที่พร้อมจะถูกตัดโค่น คนงานจะบุกเข้าไปสร้างที่พักที่เรียกกันว่าปางไม้ แล้วแทรกเตอร์จะกรุยทางเข้าไปให้รถซุงวิ่งได้ คนงานกลุ่มแรกที่เข้าไปสร้างปางพัก มีชีวิตที่เงียบเหงาและน่ากลัวที่สุด เพราะป่าที่บุกเข้าไปปลูกกระท่อมอยู่ เป็นป่าดงดิบที่ไม่เคยมีใครผ่านเข้าไปก่อน ทั้งมืดครึ้มทั้งรกทึบ สัตว์ร้ายในพื้นที่แบบนี้ก็ไม่กลัวคน บางวันยังไม่ทันค่ำ เสือลายพาดกลอนก็ออกมาเดินนวยนาดผ่านปาง ทำให้คนงานที่มีอยู่ไม่กี่คนขวัญกระเจิงกันทั่วหน้า และก็มีอยู่บ่อยๆที่คนงานโดนเสือคาบไปกินบางทีก็โดนหมีตบหัวแบะ ไม่นับงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ที่แต่ละตัวไม่ใช่เล็กๆในดงลึกอย่างนั้นโดนงูพิษกัดไม่ว่าเห่ากระปะหรือสามเหลี่ยม ส่วนมากเตรียมขุดหลุมฝังได้เลย หากจะขยโยกออกมาถึงสุขศาลาอาจจะเน่าเสียก่อน จิ๊บนิสสันแพทรอลเก่าคร่ำคันนั้นขโยกขยเยกมาตามทางลากไม้อย่างทรหด เบื้องหลังคือฝุ่นสีเทาแดงม้วนตัวตามหลังไม่ลดละ เมื่อใดที่รถเบรกหรือหยุด มันจะม้วนครอบคลุมจนมองไม่เห็นตัวรถ หลังจากข้ามห้วยที่มีน้ำใสแจ๋ว และเห็นก้อนหินเรียงกันสวยงาม มีหมู่ปลาซิวปลาสร้อยว่ายพลิกพริ้วตัดแสงแดดขาววับ จิ๊บเล็กลุยลงไปในน้ำเป็นการชำระล้างคราบไคลและฝุ่นจนสะอาด ก่อนจะตะกายขึ้นไปบนฝั่งตรงข้าม แล้วก็ลุยไปบนเส้นทางฝุ่นใหม่อีกครั้ง บ่ายคล้อยจนแสงแดดแทบจะหมดไปจากพื้นดิน นิสสันแพทรอลเก่าแก่มีฝุ่นจับเครอะแทบมองไม่เห็นกระจกหน้ารถ ก็มาจอดลงที่ริมห้วยสายหนึ่ง ป่าบริเวณนี้ร่มครึ้มมีเสียงนกนานาชนิดแว่วมาไม่ขาดระยะ สลับกับเสียงไก่ป่าและชะนีร้องรับกันมาจากคนละฟากเขา ชายหนุ่ม 3-4 คนโดดลงมาปัดฝุ่น และบิดกายด้วยความเมื่อยขบ พวกเขาคือพนักงานป่าไม้ที่พากันบุกเข้ามาตีตราไม้ตามที่บริษัทได้ส่งคนงานมาทำเครื่องหมายไว้ก่อนแล้ว ด้วยความชำนาญสามารถกะขนาดของไม้ด้วยสายตาคร่าวๆได้ว่าต้นไม้ขนาดนั้นพร้อมที่จะโค่นได้หรือยัง ความที่เข้าป่ากินอยู่หลับนอนในป่าเสียจนชิน ทำให้ใช้ชีวิตในป่าอย่างเรียบง่าย เพียงผ้าพลาสติกกางเป็นหลังคากันน้ำค้าง ผ้าห่มกันหนาวและกันยุงอีกคนละผืน ก็สามารถอยู่ในป่าได้อย่างสบาย เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ไม่มีใครกล้ายุ่ง สัตว์ร้ายก็ไม่ต้องห่วง นอกจากปืนพกติดเอวคนละกระบอกแล้ว ยังมีลูกซอง5 นัดไว้เผื่อขาดเผื่อเหลืออีก นอนในป่าที่มีรถจิ๊บจอดอยู่ด้วยทั้งคันมันไม่น่ากลัวเหมือนเดินป่าเงียบๆคนเดียว ทั้งไฟรถแตรรถ ใช้เป็นเพื่อนยามคับขันได้ทั้งนั้น ไม่นับถึงกลิ่นเหล็กกลิ่นน้ำมันที่สัตว์ได้กลิ่นก็เผ่นไปไกลลิบ ป่ามืดสนิทแสงจากกองไฟวำแวมสัตว์จับต้นไม้โดยรอบ ข้าวสวยร้อนๆหุงจากหม้อสนามเนื้อเค็มปลาแห้ง และน้ำพริกเผา จิ้มกับผักป่าคือกับข้าวชั้นดีเหล้าเพียวๆกรอกเข้าไปไม่กี่อึกความรื่นรมกลางป่าเปลี่ยวแสนเงียบสงบก็หาได้ไม่ยาก น่าเสียดายเหมือนกัน แถบนี้เป็นไม้ตะเคียนล้วนๆแต่ละต้นใหญ่โตมโหฬารทั้งนั้น อีก2 วันก็จะโดนตัดแล้ว ชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้นหลังจากกรอกเหล้าเข้าปาก ก็เพราะมันเป็นดงตะเคียนนะสิ ชาวบ้านถึงไม่กล้ามาตัด ต้องให้เรามาตีตราเอง นางไม้ที่ว่าแน่เจอค้อนตอกตราเข้าไปก็เงียบ จริงไหม ผู้อาวุโสหันไปถาม ลูกน้องทั้งสามต่างพยักหน้ารับพร้อมๆกัน วงสนทนาที่มีทั้งเหล้าและข้าวกลางป่ายังนั่งคุยกันอย่างออกรส สารพัดเรื่องที่สรรหามาคุยกันตามประสาคนหนุ่มที่ห่างลูกห่างเมีย จนเกือบ4 ทุ่มวงสนทนาจึงได้เลิกรา ช่วยกันก่อกองไฟขึ้นไว้รอบๆที่พัก แล้วพากันล้มตัวลงนอน ป่ารอบตัวมืดสนิทแต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ทั้งเสียงแมลงสารพัดชนิด นกระวังไพรร้องอยู่เป็นพักๆกบเขียดก็ระงมอยู่ตลอดแนวลำห้วย นานๆครั้งมีเสียงเก้งร้องเพราะตกใจ อาจจะเจอเสือหรือหมาในเข้า แต่คนทั้งสี่ก็ชินเสียแล้ว ชักผ้าห่มขึ้นคลุมตัวได้ไม่ทันไร ก็ส่งเสียงกรนแข่งกันสนั่นหวั่นไหว เช้าแล้วสายหมอกปกคลุมขาวโพลนไปทั่ว เสียงนกกาปลุกป่าเซ็งแซ่รอบทิศ อากาศหนาวเย็นจนไม่อยากจากที่นอน หมูป่าพากันมาขุดคุ้ยริมตลิ่งใกล้ๆ เสียงมันไล่กัดกันดังลั่น ทุกคนจึงพากันผุดลุกขึ้น เมื่อคืนฝันแปลกว่ะ แหมไม่อยากตื่นเลยกำลังมันเชียว คนหนึ่งในกลุ่มเอ่ยออกมาเป็นคนแรก เอ๊ะ ผมก็ฝัน เหมือนกันหรือเปล่านี่ อีก3คนต่างก็ยืนยันว่าฝันเหมือนกัน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฝันเหมือนกัน ผมฝันว่ามีสาวสวยห่มผ้าแบบโบราณมานอนด้วย ตัวงี้หอมกลุ่นไปหมด ผมฟัดเสียหมดแรงเลย ชัดเลย ผมก็ฝันแบบนั้น สวยจริงๆไม่อยากตื่นเลยจริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อแต่ก็เป็นไปแล้วทั้ง4คนฝันว่าได้นอนกับสาวสวยเหมือนกันทุกคน หลังจากสุขสมจนหมดแรงไปตามๆกัน ก่อนจากแต่ละนางยังอ้อนวอนและขอร้องให้อยู่กับเธอทุกคืน อย่าไล่เธอไปเสียเธอไม่รู้จะไปไหนอีกแล้ว ไม่มีอะไรให้สงสัยอีก เมื่อเหลียวไปมองรอบๆกาย ป่าที่ยืนทะมึนอยู่โดยรอบล้วนไม้ตะเคียนขนาดมหึมาทั้งสิ้น คนทั้งสี่มีอาการขนลุกเกลียว รู้สึกหนาวจนสะท้านไปทั้งตัวและหัวใจ